มาที่เรื่องราวของนักกีฬามั่งการกีฬามั่งกับท่านผู้ชม ตัวแทนนักกีฬาและก็กรีฑาของโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับ โรงเรียนของอบจ.สงขลาเรียกว่าชื่อเต็มๆนะครับโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาพิทยานุสรณ์ นักกรีฑาและก็นักกีฬาเขาเข้าพบนายกนายนิพนธ์บุญญามณีนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจของนักกีฬาก็เดินทางเข้ารวมการแข่งขันกีฬานักเรียนในสังกัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคใต้ครั้งที่สิบสามนะครับณหรือว่าเทศบาลตรังจังหวัดตรังนะครับ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมและก็เป็นขวัญกำลังใจในการเข้าพบปะกับตัวแทนทัพนักกีฬากรีฑาของโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาพิทยานุสรณ์นะครับที่กำลังจะเดินทางมารวมการแข่งขันกีฬานักเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดข้อองค์กรปกครองท้องถิ่นระดับภาคใต้นะครับ ทางด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้จัดตัวแทนนักกีฬานักกรีฑาจากโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาพิทยานุสรณ์ เพื่อเข้าพบรับโอวาทจากนายนิพนธ์บุญญามณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับที่ห้องประชุมซี่เกียรติผัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ผ่านมาเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจกับตัวแทนนักกีฬาของจังหวัดสงขลานะครับที่กำลังจะเดินทางเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนในโรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับภาคใต้ครั้งที่สามสิบเอ็ด ที่เทศบาลนครตรังจังหวัดตรังนะครับระหว่างวันที่ยี่สิบสองถึงถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็โดยมีจำนวนนักกีฬานักกรีฑาจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบสี่คนผู้ฝึกสอนสิบสามคนผู้ควบคุมหนึ่งคนรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสี่สิบแปดคนนะครับซึ่งการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับภาคใต้ในครั้งนี้มีนักกีฬาจากจังหวัดอื่นๆประมาณ ห้าพัน คนนะครับทางด้านนายนิพนธ์บุญญมณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับก็ได้ให้โอวาทกับนักกรีฑานักกีฬาว่าในส่วนของตนเองนั้นมีความตั้งใจที่อยากจะพบกับนักกีฬากลุ่มนี้มานานแล้วแต่ว่าด้วยภารกิจที่รัดตัวและก็อยากจะหาเวลาเพื่อที่จะไปพบปะที่โรงเรียนในวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีได้พบกับทีมนักกีฬาที่มีการมาพบปะนักกีฬาในครั้งนี้ในระยะเวลาที่สั้นๆเนื่องจากว่าพวกนักกีฬาจะต้องไปทำหน้าที่เป็นตัวแทนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาและการทำหน้าที่แทนคนจังหวัดสงขลาในการแข่งขันกีฬาส่วนท้องถิ่นระดับภาคใต้นะครับครั้งที่สามสิบเอ็ดที่เทศบาลนครตรังจังหวัดตรัง ซึ่งไปในนามของโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเพราะฉะนั้นการที่เราจะไปทำหน้าที่แทนคนทางจังหวัดสงขลานั่นคือเกียรติยศของพวกเราในส่วนของการแข่งขันกีฬาไม่ว่าผลจะออกมาในรูปแบบแพ้หรือว่าจะชนะก็ขอให้นักกีฬามีสปิริตของการเป็นนักกีฬามันเป็นเรื่องของโอกาสและก็ความพร้อมในการแข่งขันแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนั้นนะครับการมีน้ำใจเป็นนักกีฬาคือรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยการเป็นนักกีฬาก็ต้องมีคุณสมบัติแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับนายนิพนธ์บุญญามณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้มีการมอบธงองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเนี่ยให้แก่ผู้ควบคุมทีมนะครับเพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจเพื่อการไปร่วมแข่งขันในครั้งนี้และก็ขอให้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งใจฝึกซ้อมมาโดยตลอดนะครับนี่คือข้าวคราวเหล่าข้าวชาวบ้านในช่วงแรกครับท่านผู้ชม